สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่ปุ๊กนะคะ อีกคลิปหนึ่งวันนี้พี่ปุ๊กอยู่ที่นะคะร้านคีตะวันเนลนะคะ จังหวัดสุราษฎร์นะคะ วันนี้ตัวพี่ปุ๊กเองจะมาสอนนะคะคลิปการต่อเล็บแบบ ยู วี Gel นะคะ จะเป็นการต่อแบบติดทิปแล้วก็นะคะไล่เป็นปลายกากเพชรนะคะ ส่วนวันนี้น้องนางแบบของพี่ปุ๊กนะคะ จะชื่อนะคะ น้องเรียมนะคะ เป็นพนักงานของที่ร้านนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีในการทำกันนะคะ เวลาปกติที่เราจะต่อ ยู วี Gel ทุกครั้งเนี่ยพี่จะแนะนำให้นะคะอ่าเราควรที่จะเปิด warm เครื่องก่อนประมาณ สามถึงห้า นาที เวลาที่เรา warm เครื่องไว้ก่อนนะคะ เวลาที่เราทำเนี่ยจะทำให้เวลาเราทำเจลเนี่ยมันแห้งเร็วขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวเล็บนะคะ ที่พี่เตรียมเล็บไว้แล้วนะคะ หลังจากที่เราดุลนะคะ เล็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดทิปไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตะไบหน้าเล็บให้หยาบ ลงน้ำยาเตรียมเล็บ ลงน้ำยาฆ่าเชื้อราทุกอย่างอะไรให้เรียบร้อยแล้ว เราจะใช้ตัวนะคะเบสนะคะของเจลนะคะ ซึ่งเป็นสีพิงค์ทาลงไปก่อนหนึ่งรอบนะคะ เวลาทานี่นะคะ ก็คือเราจะทาที่ ตัวเฉพาะของเล็บจริงเท่านั้นนะคะ ตัวเบสเนี่ยเราจะทาแค่ที่เล็บจริงนะคะ ทาไปหนึ่งครั้ง จากนั้นเราจะไปเข้านะคะ เครื่องอบนะคะหนึ่งนาที หลังจากที่เราลงตัวเบสนะคะ เรียบร้อยแล้ว วันนี้พี่ปุ๊กจะใช้เป็นตัวของสีเจลนะคะ ในการทำพื้นตรงปลายให้เป็นสีแดง ซึ่งตัวเจลที่เราใช้ตรงนี้ไม่ fix นะ ถ้าหากว่าคนไหนมีเป็นตัวเจลสี เราจะใช้เป็นเจลสีก็ได้ หรือเราจะใช้เป็นตัวน้ำยาทาเล็บสีเจลก็ได้นะคะ พี่ก็จะทาตัวยาทาเล็บสีเจลนะคะ ที่เป็นสีแดงลงไปตรงปลายเล็บก่อน เดี๋ยวเราจะอบทิ้งไว้อีกประมาณหนึ่งนาทีเหมือนเดิมค่ะ พี่ต้องการทาเพื่อที่ให้รองเป็นพื้นเวลาที่พี่ใส่ตัวกากเพชรนะคะ ของตัวเจลเนี่ย จะทำให้งานเนี่ยยิ่งเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ อยากเข้าไปอบก่อน จากนั้นพี่ปุ๊กจะใช้ตัวเจลที่เป็นกากเพชรนะคะ ไล่ลงตรงปลายอีกทีหนึ่ง และพี่จะค่อยๆไล่ขึ้นมา ปกติแล้วเวลาเราทำเจลเราจะค่อยๆทาบางๆนะคะ ทาเป็นชั้นทาเป็นรอบแล้วก็อบไปเรื่อยๆ เหตุผลที่ว่านะคะ เข้าไปอบก่อนนะคะ เหตุผลที่ว่าเราทำไมเราถึงไม่ทาเจลก้อนเยอะ แล้วก็นะคะทาไปในปริมาณมากๆลงไปก็คือ เจลเนี่ยเขาจะมีความเหลว ถ้าเราทามากเกินไปเนี่ย ตัวเจลส่วนมากก็คือจะไหลออกข้าง นะคะส่วนลูกค้าคนไหนที่นะคะหน้าเล็บบางอยู่แล้วเนี่ยจะรู้สึกร้อนที่เล็บถ้าเราทาเจลมากเกินไป ฉะนั้นทาบางๆนะคะ แล้วก็เข้าอบไปรอบๆจะโอเคกว่านะคะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการร่อนหลุดด้วย จากนั้นเราก็จะให้นะคะนางแบบเนี่ยอบทิ้งไว้อีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เหมือนเดิม หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นปลายกากเพชรที่นะคะ สีแดงแบบนี้ พี่จะลงตัวเจลกากเพชรอีกตัวหนึ่งจะจะเป็นสีเงิน พี่จะลงระหว่างช่วงรอยต่อนะคะ ระหว่างเล็บ ทาขึ้นลงขึ้นลงค่ะ ค่อยๆไล่นะคะ ให้มันเกลี่ยๆให้มันดูกระจายกระจายไปทั่วๆก่อน จากนั้นก็เข้าไปอบนะคะ เหมือนเดิม หลังจากที่พี่ลงเจลกากเพชรสีเงินนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราจะต่อกันด้วยเจลนะคะ สีเคลียร์ นะคะ พี่จะใช้เจลสีเคลียร์นะคะ ทานะคะ ตรงกึ่งกลางเล็บก่อน จากนั้นก็ค่อยๆไล่ตัวเจลนะคะ ขึ้นมานะคะ ที่โคนเล็บ แล้วก็ค่อยๆลูบเจลลงมานะคะ คือเราจะทาเจลนะคะ สีเคลียร์ให้มันได้ความหนา ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวให้ให้หงายมือก่อนเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องหงายมือ ปกติเวลาที่เราทาเจล ถ้าหากว่าเราทาเจลค่อนข้างเยอะ ปัญหาของเจลก็คือเจลจะไหลออกข้างนะคะ มันจะไหลออกข้าง ซึ่งปัญหาการไหลออกข้างเนี่ย ก็จะทำให้เจลเนี่ยมันไม่ทน มันรุ่น มันร่อนหลุดง่าย การแก้ปัญหาก็คือให้เราหงายมือออกนะคะ หงายมือ ตัวเจลเนี่ยเขาจะนะคะ ไหลย้อนกลับมาแล้วก็ทำให้เจลนะคะ ไม่ไหลออกไปที่ด้านข้าง ก็คือทำให้งานของเราเนี่ยได้รูปได้ง่ายขึ้น จากนั้นนะคะ เราก็เข้าไปอบนะคะ อีกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อีกประมาณสักนาทีหนึ่งเหมือนเดิม หลังจากที่เราทาเจลเคลียร์จนได้ความหนาเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้ตัวน้ำยาเช็ดเจลนะคะ เช็ดความเหนียวของเจลออก จากนั้นเราจะใช้ตะไบนะคะ ตะไบตกแต่งรูปทรงของเจลให้ได้ความหนานะคะ ที่เราต้องการ เราจะตะไบนะคะ จนกว่ามันจะได้ความหนานะคะ ที่เราต้องการ ตอนนี้ก็ได้ความหนาเรียบร้อยแล้ว ปัดฝุ่นให้สะอาด สุดท้ายเราจะทาเป็นตัว top coat นะคะ ยู วี Gel แต่จะเป็นรุ่นที่ไม่ต้องเช็ดความเหนียวออก ตอนเคลือบนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงค่ะ บริเวณโคนจะสำคัญมาก และหลายคนชอบจะมีปัญหาเรื่องที่ว่า เคลือบแล้วเจลก็จะนะคะไหลเยิ้มออกไปด้านข้าง ปัญหาที่ตามมาส่วนมากก็คือมักจะล่อนตามขอบ ก็ระมัดระวังในการเคลือบกันนิดนึง นะคะให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นนะคะพี่ก็จะอบอีกรอบนึงรอบนี้เราจะอบนานนิดนึงค่ะประมาณสองนาทีนะคะให้เจลมันแห้งสนิท หลังจากที่เราอบเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะลงด้วยตัวบำรุงโคนเล็บ นะคะ นวดบริเวณโคนให้ลูกค้า นวดก็นะคะนวดในลักษณะที่ว่าดึงหนังลง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเคลียร์หนังขึ้นไว้หรือเราดึงหนังขึ้นไว้เนี่ยเวลาเสร็จเราก็ต้องปิดขอบเล็บให้เรียบร้อยด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะการต่อเล็บ ยู วี Gel แบบปลายกากเพชรของพี่